สวัสดีครับตอนนี้ลุงดำยามเย็นก็มาดูคนตกปลานะครับตอนนี้ก็ น้ำก็ไหลเชี่ยวกว่าที่เดิมอีกวันนี้ก็เย็นๆประมาณ 18:13 นาที นะครับตอนนี้ลุงดำก็จะมาดูที่เขาสร้างเขื่อนนะ เมื่อตอนเย็นๆหรือ ไม่เย็นไม่ตอนคืนไม่วานเนี่ย วันไม่วานไม่ตกเมื่อตอนคืนน้ำไหลจากเมืองกาญฝนตกที่เมืองกาญนะ ตกแรงด้วยนะแล้วก็ไหลลง มาที่เขตเนี้ยไหลมา พอไหลมาเสร็จแล้วปั๊บเหมือน ปลาที่สุพรรณบุรีได้น้ำใหม่มา พอน้ำใหม่มาปลาก็ขึ้นเยอะตอนนี้ก็เซียนปลาระแวง ที่เห็นตรงนี้ก็เซียนปลาระแวงคือตกปลาระแวงอ่ะ ตรงนู้นเขาเรียกตกเบ็ดธรรมดาฝั่งโน้นมันปลาระแวงอยู่ที่น้ำไหล ตกเบ็ดแต่ละอย่างมาไม่เหมือนกันนะครับ เซียนปลาระแวงนี่ก็ตกปลาตัวใหญ่ถ้าตกเบ็ดของพี่เขาคนนี้ก็ เขาเรียกตกเบ็ดตุ้มหรือเบ็ดที่มีเขาเรียกว่า อาหารใส่เหยื่อแล้วก็ปั้นปั้นเป็นก้อนๆนะ แล้วใช้เบ็ดพวงแล้วก็ตก แล้วก็ใส่พอปลามากินจุ่มเดี๋ยวแล้วก็จะมาดูดเอาพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ เม็ดโฟมเข้าไปกระติกพวกนี้เขาเรียกปลาเก็บหรือปลา แต่ทีนี้ปลาหนึ่งเซียนปลาใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งนั้น เซียนปลาใหญ่นู้นเสื้อสีนั่นเสื้อสีน้ำเงินนั่นเขาเรียกว่าตกปลาตกเบ็ด คือ เบ็ดไม่มีเหยื่อใช้เบ็ดกระตุกแบบปลาระแวงอันนี้ก็เซียนนี้เสื้อสีดำนี้ก็เหมือน ตกเบ็ดระแวงอ่ะส่วนมากเขาจะใช้เบ็ดผูกทีหนึ่งก็สี่ตัว สี่ตัวห้าตัวเป็นพวงอ่ะเขาใช้เบ็ดประมาณ5 โอ 5 โอนะ5 โอแล้วก็เกาะปลาตัวใหญ่ๆมา นู่นได้แล้วแล้วคนนี้ก็จะตกปลาตุ้มได้แล้วตัวหนึ่งห้อยมาจากเด็กกระตุกได้แล้ว นะครับเนี่ย นะที่ไปดูนะสองคนนะตกปลาใส่เหยื่อนะครับนี่ตกปลาเราถ้าตกปลาระแวงนี่ดูอย่างหนึ่งนี่เขาก็ตกนี่ กระตุกอย่างเงี้ยปลาระแวงเนี่ยกระตุกปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ ถ้าติดตัวหนึ่ง เพราะว่าติดตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าครึ่งโล ครึ่งโลกว่าได้เลย ไหนปลาได้อะไรบ้างปลาไหนดูดิ เอาตะแกรงให้ดูหน่อยนี่ ปลาลุงนุ่นเหรอ ปลากระมังตัวเล็กๆปลาสร้อยหางแดงปลากระมังตัวไปได้4-5 ตัวแล้วก็ พี่เขาก็เพิ่งมาเหมือนกัน แต่คนที่ได้รอบแรกตอน น้ำที่มันมาเขาเรียกว่าน้ำที่เมืองกาญมันเย็นไง พอฝนตกมาปั๊บ และทีนี้น้ำที่เมืองกาญก็ไหลจากหน้าเขื่อนท่าลงท่าล้อมาสุพรรณบุรีนะครับ และปลาที่อยู่ใต้น้ำฝั่งนี้นะพอได้น้ำเย็นมาปั๊บ ปลาก็จะสวนน้ำมาเลยเขาเรียกว่าได้น้ำใหม่อ่ะ เพราะน้ำเย็นกับน้ำที่ไหลมาจากข้างบนมันก็ เขาเรียกว่าน้ำมันจะผิดกลิ่นกันนะกลิ่นน้ำเย็นน้ำใหม่ จากฝนตก ก็เหมือนว่าได้น้ำใหม่จากเมืองกาญไหลลงมา คนก็ได้ปลาระแวงเยอะฝั่งนั้น แต่ลุงดำก็ดูว่าได้ ปลาระแวงก็ตกกัน ตกเบ็ดตุ้มก็ตกกันแล้วแต่คนจะถนัดนะครับนี่ แต่ข้ามไปฝั่งนู้นก็เขาปิดแล้วก็ต้องอ้อมไปไกล ตรงเซียนคนนี้ เซียนที่อยู่ตรงนี้ได้ปลาตัวใหญ่ๆเยอะนะครับ ตัวละโล ตัวครึ่งโล ตัวโลกว่าได้ 4-5 ตัวในกระแป๋ง นะครับเขาตกปลาระแวงใช้เบ็ด 5 โอ พวงหนึ่งจะมีประมาณ4ตัว บางคนก็เขาเรียกว่าตกทีหนึ่งก็4ตัว5ตัวแล้วครับเป็นเบ็ด 5 โอแล้วก็ตกนะครับ กระตุกสาวต้องเป็นตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า ฝายน้ำเก่ามันจะมีหินนะครับ เหมือนเราตกเบ็ดระแวงก็คือเบ็ดไม่มีเหยื่อกระตุก ติดปลามาเล่นน้ำตรงนี้มันขึ้น ตอนปลามาเล่นน้ำตรงพวกปลาสวายปลาเก็บต่างๆมาเล่นน้ำฝั่งนี้ พอมันจะขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไม่ได้มันก็จะมาออยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้น้ำมันจะไหลแรงน้ำในท่อก็ไหลแรง น้ำฝั่งนี้เขาเรียกน้ำเบี่ยงพอมันท่อมันเต็มแล้วก็จะเบี่ยงน้ำมาฝั่งนี้ มันจะมีน้ำที่มุดท่อกันน้ำตรงนี้สองอย่างนะครับเดี๋ยวลุงดำจะขยายให้ดู นี่น้ำมุดท่อ กันน้ำแบบว่าเต็มท่อแล้วก็เบี่ยงมาฝั่งนี้ นะครับให้น้ำมันไหลแรงกว่าเก่า ตรงนั้นแล้วปลามันจะอยู่มันขึ้นไปบนน้ำไม่ได้ พอขึ้นไปบนน้ำไม่ได้ปั๊บมันก็จะออกันอยู่ด้านล่างนี่แหละ พอออกันอยู่ด้านล่างเสร็จแล้วเขาก็จะเกาะ เบ็ดระแวงไอ้ข้างบนที่เสื้อสีน้ำเงินนั่นก็ใช้เบ็ดระแวงก็ได้ปลาตัวใหญ่เยอะ นะครับแต่เบ็ดฝั่งคนเสื้อน้ำเงินคนนี้เขาเรียกว่า เบ็ดตุ้มแบบว่ามี มัดเป็นตัวส่วนกระโยนแล้วก็มีเม็ดโฟม แต่คนน้ำเงินคนนี้เขาเรียกว่า อะไรเบ็ดระแวงคนนี้ก็เบ็ดเซียนเบ็ดระแวงครับเนี่ย นะครับ ปลาก็ได้ตัวใหญ่เยอะปลามันจะออกขึ้นไปข้างบนไม่ได้ แต่อย่างที่ลุงดำมาถามก็เลยว่าทำไมคนตกปลาเยอะจังไปหลายคนแล้วก็อยู่ฝั่งนู้นก็มี พูดฝั่งนู้นก็มี แต่ทีนี้เขาบอกว่าเพิ่งได้น้ำจากฝนตกจากเมืองกาญมา หมูตกเมืองกาญมาก็ได้ปลาเยอะแต่ลุงดำว่าจะไปดูเขา ตกปลาฝั่งนู้นมันก็เดินยากนะ นี่แต่ลุงดำก็จะให้เห็นว่า ปลาเหมือน ปลาน้ำอุ่นกับปลาน้ำเย็นมันก็มาเจอกัน นะนี่ เอายาไปนู่น พอฝนตกใหม่ๆปั๊บปลาได้น้ำใหม่ก็จะมาเล่นน้ำนะ เล่นน้ำปลาตัวใหญ่มันก็จะสวนขึ้นน้ำ และปลาที่ฝนตกปั๊บมันก็จะพัด ไอ้พวกเหยื่อหรือพวกแมลงที่ฝนตกจากหน้าดินไหลลงไป ที่พัดจากหน้าดินที่เมืองกาญพอตกแรงน้ำจะท่วม ภูเขาท่วมอะไรท่วมบ้านคนแล้วมันก็จะ ท่วมไร่ท่วมนาเลยเสร็จแล้วมันก็จะพัดพวกแมลงไหลลงในคลองน้ำนะ พอไหลคลองน้ำมันก็จะไหลตามน้ำมา ปลาที่อยู่สวนน้ำฝั่งนี้ก็ เขาเรียกว่าไปกินแมลงจากสวนน้ำฝั่งนี้นะ นี่เขาเรียกขึ้นไปแมลงกินฝั่งนู้นแต่ทีนี้ พอน้ำไหลลงมาเยอะปลาก็มาออกันแหละ แต่ตรงนี้เขาเรียกว่า ตรงนี้ปลามันสวนไม่ได้เพราะน้ำแรงมากมันจะอออยู่หน้าเลย หน้าที่หลักตรงนี้นะไปถึงหน้าท่อ ปลามันจะขึ้นไม่ได้เพราะน้ำไหลแรงมาก ถ้าจะขึ้นได้ก็ต้องใช้แรงเยอะนะ นี่ปลาตรงนี้ก็เลยชุมตรงนี้ชุม นะครับตอนนี้คนก็ไปหาหลายคนก็กลับบ้านแล้ว นะ จะได้ตัวสองตัวบางคนก็ได้หลายตัวนะครับ แต่เบ็ดระแวงนะถ้ามันได้ที่หนึ่งโอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ พวกปลาสวายปลายี่สก นะครับ นี่ปลาบึกอยู่ในฝั่งนี้ นะครับ พอมันได้แล้วชื่นใจเพราะมันใหญ่จริงๆ ตัวมันใหญ่มากครับ แต่เบ็ดตุ้มก็ได้เรื่อยๆครับเบ็ดพวกเล็ก ได้เรื่อยๆครับนี่ มีเรือ วันนี้มีเรือมาด้วย นี่เรือคนหาปลาเนี่ย ล่องมาจากหัวทำนบเลยคนนี้ เห็นไหม นี่เรือหาปลาล่องมาจากหัวทำนบนี่ นู่นพอปลาน้ำไหลก็ตามมานะครับมีกระเซียนปลาคนนึง น่าจะปล่อยตะข่ายลอยนะ ปล่อยตะข่ายลอยไปว่าติดปลาตัวเล็กๆเยอะนะ ตะข่ายประมาณ4 เซนปล่อยลอยตามน้ำไปนู่น เขาวางตะข่ายลอยตามน้ำไปนู่นนะไปสะพานนู้นแล้วก็ไปสะพานสอง นะไปสะพานสองหัวทำนบนู่น ไปอย่างหัวทำนบแล้วก็เข้าเขตเมืองนะ พอเข้าเขตเมืองก็ไปไกลฝั่งนู้น นี่เขาเรียกว่า เซียนเขาเรียกเซียนตะข่ายลอยเซียนตะข่ายลอยถ้าติดทีหนึ่งโอ้โหแกะไม่ไหวนะครับ แกะพวกปลาขยงปลาเขาเรียกว่าปลาลูกนุ่นปลากำมังแกะไม่ไหวเลย พอเขาใช้ตะข่ายประมาณ4 เซน3 เซนอย่างเงี้ย พอลอยเข้าไปแล้วโอ้โห เขาเรียกว่าคนลอยต้องใช้ตะข่าย2 ผืน ผืนหนึ่งพอเวลาลอยมาแล้วพอเก็บได้ปั๊บ นู่นก็ให้คนที่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งอย่างลุงดำขยายคนฝั่งนู้น รอเก็บปลาพอขายมาได้รอเก็บปลา และคนฝั่งนี้ก็ลอยตะข่ายใหม่มาสองผืน เขาเรียกว่าตะข่ายสลับกันเลยไม่ต้องไป ไอ้คนเก็บกับคนเก็บไอ้คนลอยตะข่ายกับลอยตะข่ายเขาเรียกว่าไง ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่กันทำงานนะ พอลอยตะข่ายมาปั๊บก็ยกขึ้นไปให้ ไอ้คนข้างบนก็หา คนนู้นก็หาปลดตะข่ายพอตะข่ายแห้งเสร็จแล้วปั๊บ ก็มาให้ทางนี้ลอยตัวลอยต่อ ลอยต่อหมายถึงว่า พอลอยน้ำก็ลอยต่อคือ ลงตะข่ายต่อยาวไปงั้น ลอยตรงนี้ก็ลอยไปตามน้ำสะพานวอนู้น ปลาจะติดปลา เขาเรียกลอยตะข่ายปลา ลอยปลาปลาก็จะสวนน้ำมาก็เจอตะข่ายลอยนี่ นะครับปลาก็ติดเยอะนะครับ พอตรงนี้เขาเรียกว่า พอได้ปลาปั๊บเขาจะโทรหากันทางนี้ก็เซียนปลาใหม่ไหมนี่ เซียนปลาใหม่กำลังเดินมาเนี่ย นี่เซียนปลาใหม่มาก็บอกกันก็ได้ปลาเยอะ ก็ได้ปลาเยอะ ที่ ขายลอยนี่เลย ก็ได้ปลาเยอะ มันได้น้ำมาจากเมืองกาญ เนี่ยลองเลยนี่เขาเพิ่งลุกเนี่ย ตรงนี้ เขาเพิ่งลุกไปตรงนี้ นี่ตรงท่านี้ ลุกไป นี่ก็เซียนปลา คือขายปลอมก็ได้ปลาตัวใหญ่เยอะนะ แต่จังหวะให้จังหวะมันลองสักตั้งก่อนนี่พี่เขาคนนี้ก็มาเซียนตีเบ็ดใช้นี่ใช้เหยื่ออะไรพี่ มา เหยื่อปลอมไม่ใช่ 5O โอ้นี่เหยื่อปลอมเดี๋ยวผมขอดูก่อน โอ้โหนี่เหยื่อปลอมของพี่เขาครับนี่ สีแดงเดี๋ยวดูพี่ดูเหยื่อนะ นี่เบ็ดอะไรครับนี่ ดูเหยื่อของพี่เขานี่เห็นไหม โอ้นี่ เบ็ดตัวใหญ่ เบ็ดมันจะติดอยู่กับตัวปลาเลยนะ นี่เขาเรียกเหยื่อปลอม เบ็ดมันจะเนื่องโอ้มันอยู่ในตัวปลาเลยนะ ครับนี่ ลองดูโอ้นี่เหยื่อปลอมครับ บางคนก็ติด 5O นี่ก็นี่ไม่ได้มันยี ปั้นลำ นะ
ไม่ใช่เหยื่อปันเหยื่อปลอมตีไปท่อน
ไอคนนี้มันตกปลา
ไม่ได้ตีลำไม่ตีอะไร
ตีลำ อันนี้มัน ลำปั้นก้อนๆแล้วก็ใส่เม็ดสีขาวๆอ่ะ นี่นายตรงนี้เลยได้ ถ้าเราติดตัวหนึ่งอะไอ้ตรงนั้นมันก็ได้ปลานะไอ้สีน้ำเสื้อสีน้ำเงิน
ป่าก็มา
เหรอ อ๋อ ลองดูลองดู ที่เขาก็ลองหาทำเลดูว่า เซียน พานปลาต่างๆก็จะหาทำเลว่าตรงไหนเหมาะบ้างอะไรบ้างเขาจะไปตี ที่เขาไปตีด้านบนหน้าเขื่อนฝั่งนั้น ไปแล้ว บอกว่าตีปลาตัวใหญ่ไปเหยื่อปลอมอย่างนี้ เหยื่อปลอมส่วนมากกับพวก ปลาช่อน ปลาช่อนปลาชะโดจะติดนะ เหยื่อปลอม แต่ปลาพวกไอ เบ็ดระแวงนี่ส่วนมากจะเป็นสวายปลาสวายปลาบึกปลาอะไรนะ ปลา ตะโกงปลาอะไรตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ปลาตัวใหญ่ๆเหมือนปลาเก็ตเขาจะติดมาเล่นปลาตรงนี้ นี่ ลองดู เซียนปลาก็พอมีคนมาก็จะโทรหากัน มาสนุกสนานตรงนี้แหละครับ แค่นี้นะครับเย็นๆจากลุงดำวันนี้นะครับสวัสดีครับ